สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไม่ได้ไม่อยู่ไหนไม่อ่ะ มีไม่เดียวเหรอ
เฮ้ย อะไร แต่เบม อันนี้ดีใจ อันนี้ดีใจที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อน แล้วมาดูคาราโอเกะได้มาดู นักร้องสาวสวย
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับคือตอนนี้
ครับผม
นักร้องกำลังทำการแสดงอยู่พี่นั่งโต๊ะได้ไหมพี่ตอนนี้
เอาสิ อ๋ออ๋อ ทำการแสดงเหรอ
ครับ
ขอโทษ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 นะ ผมเดี๋ยวกินเหล้าก่อน
เฮ้ยเธอ เราว่าโต๊ะนี้มันมั่วๆแปลกๆไงก็ไม่รู้ เธอ
ไอพี่ วันนี้ทำการแสดงกันสองคนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
คนแรกเลยวะ ผมขอโทษนะพี่ ผมมาโดนเสือนุกไป
พี่เข้มเอาเคลียร์
ไปนะไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่หน่อยสิ คือ นุกอึดอัดมากเลยมีกินเหล้าแบบนี้
ไอ้น้องน้อง พี่ขออนุญาตแป๊บนึงครับป่ะ จุดจะสูบพี่หน่อยดิ จุดจะสูบอะไรเนี่ย ไอ้พี่มากับเพื่อนพี่ ไม่ได้เมาไม่ได้เมานิดหน่อยพี่มาขอเรียกว่าขอเพลงหน่อยได้ปะ
ได้
ขอเพลง
ตอนพี่มีเก้าอี้นั่งไหมเอาเก้าอี้นั่งก่อนได้ไหมพี่
ไอ้ ไม่ต้องห่วงพี่ ไม่ต้องห่วงที่นอนดูได้น้อง เดี๋ยวที่น้อง
อยากฟังเพลงอะไรครับพี่
อ่ะ
อยากฟังเพลงอะไรครับ
น้องจัดมาเลย
จัดมาเลยเหรอ
อีฟังได้เต็มที่น้องเอาเลย
ได้ รักนะคะคนดีของฉันจากวันไหนก็รักเพียงเธอ แค่จะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉัน
เดี๋ยว มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่เตรียมกันไว้
พี่ก็บอกมาเลยว่า
เอาเลย
พี่บอกมาเลยว่าพี่ต้องการเพลงอะไร
น้องเลย พี่ต้องการเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่จับเนื้อต้องตัวกัน
ไป ไม่มีไมค์มีไมค์ตัวหนึ่งไหม
เอาเลย เต็มที่ พี่มาเพื่อนพี่เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ ชื่อเฟรมครับผม จริงเฟรมเนี่ย มันเคยมีลูกพี่นะ ลูกพี่คนก่อนมันอะตอนนี้ มันตายไปแล้ว ลูกพี่คนก่อนแล้ว กูตายแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือพี่เหมือนพี่อัดอั้นมาจากเวทีนู้นน่ะ พูดคนเดียวไม่มีเกิดโอกาสให้กูพูดเลย อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
ขอพี่ น้อง
นั่งก่อน เฮ้ยน้องเมาก็อยู่ดีๆดีวะน้อง
ไอ้เพื่อน นั่งเพื่อน
คือพวกพี่จะทำการแสดงอ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตมัน จุดจะสูบไปนะ
เฮ้ยน้อง
พี่เอาพี่ขอโทษ พี่
เฮ้ย
นิดเดียวนิดหน่อย
ดังไหม เฮลสเตส
วันนี้พี่มาพี่รู้
ไป
ว่าน้อง
คือ
เอาพี่ให้พูดไม่ให้พูด
อะไรนะ โอ้ มาแล้วเอ้ย
มึงต้องเปิดโอกาสให้กูพูดบ้างพี่
ใจเย็น มาแล้วมาแล้ว
พูดคนเดียวมาแล้วเหรอไป
มาแล้ว
อดทนเอานะเราเป็นนักร้องกลางคืนเราต้องอดทนเอาขี้เหล้าขี้ยามันเยอะ
อะไร ได้
ถ้าเรามีตังเราก็คงไม่มาร้องแบบนี้หรอกใช่ไหม
พี่ครับ ใช่
เรามีคาถา
เฮ้ย
แต่ว่าเราไปหาหลวงพ่ออยู่วัดหนึ่งมา
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามีคาถาได้ตังค์ด้วย
คาถาได้ตังค์เป็นยังไง
ใช่อยากได้อะไรพูดเอาเลยเอาพูดตามนะ
ได้
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากขี่เครื่องบิน
ฉันนะสิฉันนะสิ
เอาใหม่คุณเข้าผิดล็อก เข้าผิดล็อกเข้าผิดล็อก
เอา
เรามีคาถาเรียกตังค์ด้วย
เฮ้ยคาถาเรียกตังค์เหรอเป็นยังไงอ่ะ
ต้องพูดตาม ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเป็นผัวไป
ฉันนะสิ
ชนะสิชนะสิ ชนะสิ
ฉันนะสิ
ชนะสิ
เฮ้ย
ชนะสิชนะส
เฮ้ย
ิ
ไปนั่งครับพี่
เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้อง พี่กำลังทำการแสดงอยู่ไอ้น้องจะพูดสวนอย่างนี้ไม่ได้พี่หลงนะน้อง
ครับ ผมขอโทษพี่
อ๋อ
มันออกจากใจผม
น้องน้องนั่งก่อนครับ
อยากแจมใช่ไหม อยากแจมใช่ไหม
อ่ะอยากอ่ะ
อยากแจมกับพวกพี่เอาละพี่จัดให้
พี่ ผมเมามากเลยพี่
การครับการ
เฮ้ยน้องมาทำลิงกับแฟนพี่ไม่ได้แน่น้อง
พี่น้ำแตก โอ้ผมด้วยผมเวียนหัวผมเมามาก
เฮ้ยทำไมไม่มาเพื่อน
บอก ตรงๆนะ บอกตรงๆนะ
ครับพี่
เหมือนมาก แต่ว่าถ้านุกธนดลจริงๆถ้าได้ดื่มไปนิดนึงเนี่ยจะไม่เหมือนแบบนี้
เอาจะเป็นแบบไหนครับพี่
เป็นไงพี่
แก้ผ้าเดินไม่อายใคร
เฮ้ยจริงอ่ะ
อยากแจมกับพี่ใช่ไหม
ครับ
ได้ให้น้องพูดเลย
ครับ
อยากได้มีเงินใช่ไหม
ครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชาติเซ่ชาติเซ่
ใครอยากขี่รถทัวร์
ชาติเซ่ชาติเซ่
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชาติเซ่ชาติเซ่
ใครอยากเป็นหมา
ชาติเซ่ เอาตรงนะ มันมาด้วยกันถ้ามันไม่พูดมันก็ไม่ได้ไงมันมาก็ตัดการตัดมุกกันอ่ะ
เฮ้ยฉันถามตรงอะวะ
เอากูเมากูเมากูเมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
ไหวเปล่าวะเนี่ย
พี่ทำการแสดงพี่ไหวอยู่แล้ว 4-5 คอนเสิร์ตแต่ละวันพี่ก็ไหว
ฟังชัดๆนะ ที่ถามว่าไหวไหมคือค่าดองเอาไหวไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว
ใครอยากเป็นผัวไป
ชัดสิชัดสิ
อ่ะพูดบ้างพูดบ้างไอ้ร้องเพลงสัก อะไร ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีผัวเป็นนุก สมองเขาเหมือนรถเวฟ150มาก
ครับ
สมองไวมากเลยเนี่ย
เดี๋ยว พี่หายเมาได้ยัง
ทำไม
พี่เลิกเมาได้ยัง
นั่งก่อนเขาจะทำการแสดงอยู่
เอาได้ได้ได้
เอ้ยน้องกินข้าวต้มก่อนไหมกินข้าวต้มก่อนไหม
เลย พี่ไม่เคยชอบกินข้าวต้ม
เอากินข้าวต้มสั่งข้าวต้มก่อนสิ
ฮะ
สั่งข้าวต้มก่อน
มีไหมข้าวต้มอำเภอปลายอ่ะมีไหม อยาก ฮะ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
สั่งข้าวต้มกินรอก่อนก็ได้
เอาสั่งสไตล์นกขดนไหม
สั่งอะไรทนน
ข้าวต้มหน่อยครับกินข้าวต้มหน่อยครับผม
สมมติว่าพี่ไหมไทยสั่งข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มนะครับข้าวต้มเนี่ยเฮ้าเฮ้า เจ็บคอ
โอ้
เอา
ได้คนเดียวเลยนะเวทีเนี้ย
เออ ไม่ได้เลย
เมาเหมือนมากเลย แต่น้องผมนี่สุดยอดกว่านี้เฮ้ยน้อง
เป็นยังไงอ่ะ
พี่เต้นไปหรือเปล่าครับพี่ มันหลับหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ต้องถือไมค์หรอกไม่ต้องถือไมค์ เอาเพลงอะไรดีวะเธอร้องเพลงให้เราฟังหน่อยสิ
ได้ เพลงอะไรล่ะ
ร้อง ไม่ไหว
เพลงอะไรล่ะ
อะไรนะ
เพลงอะไรล่ะ
ไม่หูเราตึงเราไม่ค่อยได้ยินพูดว่าอะไรนะ
เพลงอะไรล่ะ
เฮ้ยน้องฟังแทนพี่ดิพูดอะไรไม่รู้งงงิงงงงิงถามดิเพลงอะไร
พูดใหม่สิ
เพลงอะไรล่ะ
อะไรนะ อะไร
เพลงอะไร
เขา
เฮ้ยน้อง เขาพูดว่าไงบ้างวะ เขาพูดว่าไงบ้าง
พี่เมาไม่ได้เมาเหล้าไม่เมาปากมันแล้วเนี่ย แสดงให้ผมดูหน่อย
เอานั่งนั่งไอ้น้องอย่าพูดแทรกดิวะ
ครับ ถ้าจะพูดถึงน้องผมเอ้ยเพื่อนผมอะ มันเคยมีหัวหน้า มันตอนนั้นอะไร
อ๋อ
กูบอกตรงนะ เหมือนมาก เหมือนมาก
เอ้ยแล้วตกลงพี่จะขอเพลงพวกผมหรือเปล่าครับพี่
ผมขอเพลงครับแต่ผมไม่ชอบที่ผมอกหักมาครับผมไม่อยากที่จะขอเพลงที่จับเนื้อต้องตัวกันร้องห่างคนนี้ไปอยู่กองครับคนนี้ยืนตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ่าได้
เฮ้ยน้องอันนี้แฟนพี่นะน้อง
ครับพี่ เอ้าผมขอวันหนึ่งก็ได้ล่ะให้คนนี้เขามายืนตรงนี้พี่อยู่กองร้องก็สองคน
มีติ๊บให้พี่ไหมล่ะ
มี มันจะไม่ยากอะไร
เป็นอะไรอ่ะพี่
โอ้ย จะควักตังค์เหรอวะ
คันตูด
เฮ้ยน้อง ติ๊บให้นักร้องได้ทำไมไม่มีเงินแต่งวะ
ผมเดี๋ยวผมให้ร้องผมฟังเพลงอ่ะ
พร้อมหรือยังครับ
เธอ มีแฟนหรือยัง
ยัง
เธอบอกว่าไม่มีแฟนแต่เธอก็มีแฟนอยู่แล้ว ว้าย เพลงศาสตร์จะได้ตีตึบตึบโป๊ะตึบตึบแล้วบัดนี้ เธอบอกว่าไม่มีแฟน แต่เธอก็มีแฟนอยู่แล้ว อยากจะบอกเธอตรงๆว่าทุย
พี่ถุยใส่หน้าผมเหรอครับเนี่ย
เอาร้องเพลงเอาเพลง หมดแล้วยังเรามีอะไรเล่นไหม
เลิกเมาได้ยัง
เอาเริ่มมาได้แล้ว5 4 3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะฮะ แล้วขอบคุณน้องชายด้วยกันแล้วกันนะฮะ ขอบคุณพี่ทุกคนครับ จริงๆมันไม่ใช่ตัวนุกเลยเมื่อกี้
มันเป็นตัวจริงของเขาแหละครับ
รู้สึกว่ามันทำแล้วมันขัดกับ character ตัวเองมันไม่เหมือนเลยเมื่อกี้ อะไรนะครับ ไม่ใช่ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้นุกธนดล
เฮ้ยน้อง
เปาะเฮ้ย
ไอ้น้อง
ร้องเพลงก่อน
ไอ้น้องมึงไปเรียกน้องๆชั้นสองมาละพี่ เฮ้ยตัวนี้กูอยากพุ่งเหล่าก็แม่งจริงๆเลย เฮ้ยน้อง เอาพี่เปล่าวะ เอาไหม
อ่ะ
เอาพี่ไหม
โอ้
เองลองมองดีๆก่อนแต่ละคนโอ๊ตบักแตงโม
เฮ้ย ลองมอบผลงานนี้ให้เขาสิผลงานเพลงนี้เนี่ยให้เขาสิ
เพลงไหน
บักแตงโม
ไม่ได้ให้เตะมอบเพลงให้กับ
ลงจีให้หน่อยลง ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเกรงใจคนแถวนี้ด้วย ลงจีให้หน่อยครับ ไอ้ที่รัก เรามอบให้เธอนะเพลงนี้ ฟังดีๆนะทั้ง7คนเลย8คนนั่นแหละ แก ส่งให้เบิ่งแน่ แก กางเกงให้อายเบิ่งแน่ อยากหูแม่ มันเป็นสีแหล่หรือสีชมพู
มันเก่าไปหรือเจ้าบ่ได้ใส่เกงในคู่ อายาคู่ เกงในคู่ ยังใส่อยู่บ่
แก
ป้า
ส่งให้เบิง เนี่ย เวลาผมร้องเสร็จฝั่งนู้นคุณก็ไม่ร้องเสร็จฝั่งนี้
แก ส่งให้เบิ่งแน่
โอ๊ย
แค่กัน เอาตรงนะ มันไม่เหมือนศิลปินมามันเหมือนเขาอยู่คาเฟ่ตอนเนี้ย
เราขายตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่เราขายตรงนี้
ขายอะไร
ขายหน้าขายตาปั๊ม เฮ้ย
ชอบ
สคริปต์เราใครร้องก่อนวะ
สคริปต์เราร้องพร้อมกัน3 คน
เหรอ
อ่ะ
ไม่ถ้าร้อง3คนกูเป็นอากาศแน่นอนตัวนี้
เดี๋ยวให้ร้องก่อน2 เพลงเนี่ย
อ่ะ ไม่เป็นไรเอา
อะไร
เฮ้ย ทำงานกับพี่สาวเราง่ายๆ แต่ไปที่ไม่มีขันหมากมาอย่าทำแบบนี้
ถาม
ใครอยากเป็นผัวปลาย
ชานะสิ เพื่ออะไรบอกให้เขาถามย้ำให้เขาถามอ่ะ
วันนี้มันเป็นวันของผมไง
วันอะไร
ผมมาเพื่อแกง
คุณไม่ได้แกล้งสายตาคุณมันจริงจัง
ก็ลองดูดิลองดูดิ
คุณไม่ได้แกล้งคุณอ่ะจริงจังตั้งแต่อยู่บนรถตั้งแต่ถามหาสินสอดแล้ว
จริงจังไงคุณดูหน้าตาผมตอนนั้นหรือยัง
อะไรนะ
คุณดูหน้าตาผมตอนนั้นหรือยัง
ไม่ได้ยิน
โอ้ย
พูดใหม่ไม่ได้ยิน
เฮ้ย เขาบอกว่าไม่ได้ยินใช่ไหม เขาบอกว่า คุณดูสถานการณ์ก่อน เฮ้ยนี่ไม่รู้เรื่อง แก ส่งให้เบิ่งแน่ แก กางเกงให้อายเบิ่งแน่ อยากหูแม่ มันเป็นสีแหล หรือสีชม
ทำงานก่อนทำงานก่อน พี่บอกหลายครั้งแล้วอย่าเอาชีวิตจิตใจพี่เข้มกับพี่ป๊อปมาทำแบบนี้
ไม่
อย่าไปอย่าไป
ทำไม
อย่าไปคนเดียว
เราโสดไงไม่เหมือนคนมีคู่ไงอยู่ห้องข้างกันกูก็ต้องมีสักวันเหรอวะ
แหม ไอ้คำพูดอะโสดโสดพี่ฟ้าใสไม่มาวันเดียวว่าโสด โอ้ย
แก ส่งให้เมืองเนี่ย
ว้าย